สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Name is Khumsup Channel นะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาทำอาหารกัน เพราะว่างานเริ่มเยอะมากแล้ว แล้วก็ไม่มีเวลาได้ออกไปไหนด้วย ฝนก็ตกพายุเข้านะช่วงนี้ก็เลย ทำอาหารกันอีกรอบหนึ่ง แล้วเมนูวันนี้ที่อยากจะทำก็คือ ซี่โครงหมูน้ำแดง คือลองดูมาแล้วเออน่าสนใจ เพราะเราอยากกิน ไอ้กระดูกอ่อน ด้วยนะ แล้วก็ วันนี้ก็จะเป็นการ adapt คือฉันมีผักเหลืออยู่ มีมันฝรั่งแล้วก็หัวหอม ก็อยากจะใส่มันเข้าไปด้วย เพราะว่าไม่ได้กินผักมาสักพักแล้ว คือกิน เมนูผักแต่ละอย่างก็ทำเป็นพวกผักผักอย่างเดียวก็เลยวันนี้จะลองทำอย่างอื่นด้วย แนะนำวัตถุดิบมันก่อนก็จะมี หมู กระดูกอ่อนเนี่ยหรือซี่โครงหมูก็ได้ แล้วก็มี รากผักชีกระเทียมพริกไทย ก็คือความเป็นจริงจะต้องจะต้องโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ย เข้าด้วยกันแล้วก็ค่อยมาหมักนะ หรือว่าเอาไปผัดต่อเลย แต่ว่า ฉันยังหาครกไม่ได้ก็เลยสับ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 แล้วก็โยนแล้วก็หมักไว้ไอ้พวกรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็ ใส่เข้ากับ ตัว ซี่โครงหมูแล้วก็หมักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะ เพราะว่าตอนทำเนี่ยคือเพื่อนเขากำลังทำกับข้าวแล้วกินข้าวกันอยู่ ไม่อยากรบกวนเขา แล้วก็เราก็เลยหมักไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ส่วนน้ำซอสที่เราจะทำก็จะมี ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาล แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศอีก ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่า ได้ไหมอ่า โอเค ตัวน้ำซอสนี่ นี่ลืมบอกก็จะมีซอสมะเขือเทศด้วย เพื่อเป็นสูตรน้ำแดงนะก็จะมีความเปรี้ยวหวานเค็มนิดหน่อย เปรี้ยวนำหวานตาม ก็ใส่น้ำมันลงไปก่อน แล้วก็รอน้ำมันร้อนๆ คือจะทำในกระทะก็ได้ แต่ว่าฉันไม่มีฝาไว้ครอบกระทะตอนเราอบอีกที ก็เลยมาทำในหม้อเลยนะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ ใส่หมูไป ผัดให้มันมีความสุกหน่อยนะ เพื่อ เราจะลดความคาวของเขาที่ฉันหมักด้วยฉันก็อยากจะลดความคาวความเลือดอะไรของเขาด้วยนะ ก็เลยใช้เวลานิดนึง อันนี้ฉันลอง เอามาหั่นบ้างแล้ว แต่ว่าบางอันเนี่ยมันเป็นท่อนใหญ่อย่างเงี้ย เออ มันหั่นไม่เข้าอ่ะกลัวมีดพังก็เลย ทำทั้งอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราไปแทะเอา แชมป์ชอบดูรายการทำอาหารนะ แล้วก็ ลองเอาสูตรนู้นสูตรนี้มาปรับใช้กับตัวเองดู ทีนี้ เวลาทำในช่องนี้ฉันจะไม่ค่อยบอกอัตราส่วนมากเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันก็เป็นการลองทำของแชมป์ด้วยนะ แล้วก็ ให้ทุกคนได้ลองทำด้วยกันพร้อมกันดูนะ มันก็จะชอบทดลองนู่นทดลองนี่สูตรเขาให้มาก็มีอะไรก็ใส่เพิ่มนะบางที อ่ะ ทีนี้ฉันมีไอใบกะวานเหลืออยู่เนี่ย bay leaf หรือใบกะวานนะ ก็เลยอยากจะปกติเขาจะใส่พวกสตูพวกซุปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ พวกฉันอยากได้กลิ่นหอมของมันหน่อยก็ ใส่ไป ดูซิว่า มันจะมีผลมากไหม <laughs> อ่าแล้วก็เอาใบกะวานเนี่ยมาผัดคู่ด้วยเลย เพราะว่ากลิ่นของใบกะวานเนี่ยเขาจะ ออกมาตอนความมีที่มีความร้อนนะ แล้วก็ผัดพร้อมกับอันนี้ไปเลย นี่เราก็ ผัดได้สักพัก พอมันเริ่มสุกก็ ปรุง เป็นซอสปรุงรสนะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่งก็ซอสหอย คือเดี๋ยวเราค่อยไปเติมตอนจังหวะผัดซอสอีกก็ได้ แต่ตอนนี้เราผัดไปก่อน ขออนุญาตเติมน้ำตาลไปหน่อย ที่จริงถ้ามีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวจะดีมากเลย แต่ว่าช่วงนี้ฉันหาไม่ได้นะ เพราะว่าของหมดขาดตลาดก็ใช้ขออนุญาตใช้น้ำตาลทราย คือพวกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีความกลมกล่อมแล้วก็หวานกว่าน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายจะหวานแหลมไง เออแต่ไม่เป็นไร เราจะเติมน้ำลงไปให้ท่วม ตัว หมูนะ ตัวซี่โครงนะ เพราะเราจะทำการต้มตุ๋นมันไปเป็นระยะเวลา อีก เพราะว่ามันเป็นเนื้อติดกระดูกไง เราก็อยากกินแบบเปื่อยหน่อยนะ ปิดฝา ใช้ไฟแรงเต็มที่ให้มันเดือดก่อน พอมันเดือดแล้วค่อยเบาไฟลง สักครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีนะ เราปล่อยไว้ก่อน พอมันเดือดแล้วเราก็เผยอฝาไว้หน่อยนึงนะ แล้วเราก็เบาไฟเป็นไฟไฟเบา ไฟต่ำเลย เนี่ยมันเดือดปุดๆอย่างเงี้ย แล้วก็ เปิดมันไว้หน่อย อืม เปิดมันไว้ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ให้มันเปื่อยนะ อ่า ทีนี้เราก็ ต้มให้น้ำมันเดือด พอน้ำเดือดปุ๊บ เราถึงจะค่อยใส่ผักลงไป ต้มกับมันซะหน่อย ถ้าน้ำน้อยไปก็เติมน้ำเพิ่ม พยายามหมั่นคนนะ ตอนต้มตอนตุ๋นเนี่ย เพราะว่า มันจะได้ไม่ไหม้ก้นหม้อนะ ก็รอไปอีกสัก ยี่สิบนาที คืออันนี้เรา หั่นผักเสร็จแล้วก็ใส่มันต้มทั้งหมดจะประมาณ สี่สิบห้า นาทีมันจะเปื่อยกำลังดี มันเดือดมากแล้วก็เบาไฟ พอมันเดือดแล้วเราก็เบาไฟเราก็แง้มฝาไว้ครึ่งนึงเงี้ย อ่า นี่เราก็ทิ้งมา รวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้มก็ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วนะ ก็ อันนี้น่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที เราก็มาลองทดสอบดูว่ามันได้ที่อย่างก็คือเอาส้อมจิ้มไปนะ แล้วบิดเนี่ย ถ้าแตกอย่างนี้เลยอ่ะ แสดงว่าโอเคแล้วนะ อืม โอ้โห อร่อยแล้วเนี่ย ไม่ต้อง ที่จริงไม่ต้องทำน้ำแดงแล้วเนี่ย มันต้มอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะเนี่ย อร่อยมาก แต่เราอยากจะลองทำเป็นน้ำแดงดูนะ เมื่อก่อนอ่ะเคยทำแต่ต้ม แบบนี้ไง เราก็เพิ่มไฟหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะผัดน้ำแดงละ แล้วเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป กะกะเอาก่อนนะ ค่อยๆใส่ก็ได้ แล้วก็ ใส่แล้วก็คลุก รสชาติก็จะมีเปรี้ยวของมะเขือเทศมาช่วยเสริมนะ แล้วก็มีความหวาน แล้วก็พริกไทย นี่มันจะเป็นสีส้มๆแล้วนะ อยากให้มันเด่นนี่ก็เติมอีก เพราะฉันเหลืออยู่หน่อยนึงไง ก็อยากจะใช้ให้มัน คุ้มๆนะ ลองทำ ไม่เคยทำเลยนะเนี่ย อย่างเงี้ย แบ่งใส่ถ้วยนะ นี่มันก็จะออกเป็นสีส้มๆ จริงๆมันจะออกสีแดงๆ แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฉันใส่มันฝรั่งลงไปด้วย มันก็เลย สีอาจจะไม่ไม่แดงแบบผัดซอสแดงนะ มา กัน อันนี้จะเป็นอันที่ฉันแบ่งไว้นะ เนี่ยมันจะมีความเป็นในกล้องมันอาจจะดูไม่ชัดนะ มันเป็นสีส้มแบบ ส้มๆเลยล่ะ เนี่ยมันจะออกเป็นสีส้มๆอย่างเงี้ย จริงๆมันต้องแดงมากแต่อาจจะเป็นเพราะฉันใส่มันฝรั่ง อะแดปลงไปนะ มันก็เลยสีจะจางหน่อย จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม มา ลองกินกัน ร้อน อืม อร่อย อร่อยเลย มันน่าจะไม่ตรงกับที่ไปหามาเพราะว่าเราใส่มันฝรั่งไป แต่อร่อยนะ ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าไม่ใส่มะเขือเทศไปเมื่อกี้ก็คือกินได้หมดเลยเหมือนกันนะ เพราะมันก็คือ ต้มกระดูกหมู ธรรมดาเลย อันนี้ก็จะมีความเปรี้ยวของ ซอสมะเขือเทศ เข้ามาอยู่ด้วย เป็นอีกมิติหนึ่ง อืม โอเคนะ ได้ ถ้าใครอยากลองทำเป็นแบบซี่โครงหมูผัดซอสจริงๆเลยน้ำแดงอ่ะก็ไม่ต้องใส่มันฝรั่งนะ พอเราต้มหมูจนมันเปื่อยได้ที่แล้วอ่ะ เราก็ชิมน้ำดูถ้ามันยังไม่หวานก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ให้มีความหวานกล่อมหน่อยนึงแล้วเราก็เริ่ม ทำให้น้ำมันงวดพอน้ำมันเริ่มงวดปุ๊บเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็ผัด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 ไปเรื่อยๆเลย แค่นั้นก็ได้แล้ว ก็จะเป็นออกมาแดงๆเลยแล้วก็จะไม่มีกลิ่นมันฝรั่งเบี่ยงเบี่ยงรสชาติออกไปก็เจอกันเท่านี้ครับวันนี้ มาลองทำเมนูแปลกๆดูบ้าง ทดลองดู ไว้เจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
พอกินแล้วก็ยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขอยู่นะ ก็คือไอ้รากผักชีอ่ะต้องไม่สับแต่เป็นบุแทนบุก็คือการตีให้มันแตกทั้งรากเลย อย่าสับ เพราะว่าเวลาสับแล้วมันจะกลายเป็นผงผงเล็กๆ แล้วเวลากินเราจะกินพร้อมน้ำมันใช่ไหมน้ำผัดซอสอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้แบบ ความรู้สึกมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ กระเทียมด้วย กระเทียมมันก็ค่อนข้างที่จะต้องเอาเปลือกออกให้หมดด้วยนะ เนี่ยลองมาอุ่นกินวันสองวันแล้วก็รู้สึกว่าเออ พอกินแล้วรสชาติโอเค จางไปหน่อยแต่ว่าเออไอไอตรงเศษเศษผักพวกเนี้ยมันไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ ถ้าจะผัดซอสจริงๆก็อาจจะต้องเอามันฝรั่งออก แล้วก็ผัดให้มันงวดกว่านี้แล้วค่อยใส่ซอสมะเขือเทศเยอะๆจะได้เป็นผัดซอสจริงๆนะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าปรับปรุงใหม่ ครั้งนี้ไปก่อนครับ ช่วงนี้ที่ถ่ายลงเป็นอาหารไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ฉันทำงานเยอะมาก แล้วต้องต้องส่งรายงานส่งงาน report อะไรด้วยทำโปรแกรมด้วยก็เลย เป็นอย่างนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันครับ bye bye